เหมือนมือเลย แล้วก็เลยเขาเกิดปี64อ่ะพี่เมย์
64
อันนี้ปี8ก็ต้อง94
อืม
แต่เพิ่ง93มาเมื่อธันวาคมก็คือ 94เนาะ
ใช่ใช่ ก็ใช่ก็ขึ้น 94
94
ก็คิด94อะเนาะ
ซื้อ95 96 ไปอีก
ฉันเกิดออกวันที่ห้า
ห้า
เออฉันเกิดวันที่ห้า
ใช่ซื้ออะไรมาเนี่ย เจ๋งเลยอ่ะเจ๋งเลย594
มี 94มีก็ นั่นแหละ
เกิดวันที่5 ด้วย
เกิดวันที่ห้า
เจ๋งเจ๋งใบนี้เจ๋ง
5 ธันวาซะด้วย
ใช่5 594เจ๋ง
ใช่
หมดแล้วไหม
จะแถม
โอเคพอแล้ว
491ให้อีกใบ ของแถม อันนี้จะเลือกเอง
หมดเลยครับ
หมดค่ะ
คนเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ